ประเด็นของคุณโตโต้ปิยรัตน์จุงเทพนะคะ
อ่า
ซึ่งเป็นหัวหน้ากาดของคณะราษฎรค่ะทางทนายความเนี่ยได้มีการเข้าเยี่ยมให้คำแนะนำในเรื่องของข้อกฎหมายนะคะแล้วก็ล่าสุดตอนแรกเนี่ยบอกว่ายังไม่แน่ชัดนะคะว่าจะมีการขอประกันตัวหรือไม่แต่ว่าเดี๋ยวเรามีความคืบหน้าล่าสุดมาฝากกันนะคะไปดูบรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้กันก่อนค่ะหลังจากที่ชุดสืบสวนกองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะเข้าจับกุมนายปิยรัตน์จุงเทพหรือโตโต้อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะเนี่ยค่ะ หัวหน้ากาดคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะจากบริเวณลานจอดรถตลาดสนามหลวงสองริมคลองทวีวัฒนานะคะเขตทวีวัฒนาเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ได้มีการนำตัวนะคะมามอบให้กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีดำเนินคดีตามหมายจับศาลจังหวัดอุบลราชธานีลงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ยุยงปลุกปั่นให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญาพรบคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะคะซึ่งกลุ่มมวลชนที่มานั่งกินหมูกระทะกินพิซซ่าแล้วก็มากางเต็นท์นอนนะคะกลางโรงพัก พากันเดินทางกลับในช่วงเช้านะกลับไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนมีเพียงผู้ติดตามของนายปิยรัตน์หรือว่าคุณโตโต้มาจากกรุงเทพมหานครยังรออยู่บริเวณหน้าโรงพักที่เป็นจุดกางเต็นท์นอนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีนายวัฒนาจันทสิงห์ทนายความจากทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนของจังหวัดอุบลราชธานีเข้ามาพูดคุยแนะนำข้อกฎหมายกับนายปิยรัตน์บริเวณหน้าห้องควบคุมค่ะและทางเจ้าหน้าที่ประจำห้องควบคุมนะคะก็ได้มีการทำการพิมพ์ลายนิ้วมือตามขั้นตอนก่อนส่งให้พนักงานนำตัวไปสอบนะคะในห้องสอบสวนชั้นบนของสถานีตำรวจค่ะ เบื้องต้นในตอนแรกเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะคะว่านายปิยรัตน์เองเนี่ยจะยื่นขอประกันตัวหลังสอบสวนเสร็จแล้วก็นำตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดอุบลราชธานีตามที่เจ้าตัวเคยประกาศไว้ว่าจะไม่ยื่นประกันตัวถ้าจะปล่อยตัวก็ต้องปล่อยตัวอย่างไม่มีเงื่อนไข
อืม
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมความคืบหน้าเกี่ยวกับการสอบสวนค่ะโดยทีมพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีนำตัวนายปิยรัตน์นะคะออกจากห้องควบคุมมาสอบปากคำที่ห้องสอบสวนชั้นสองของสถานีพร้อมอนุญาตให้นายวัฒนานะคะทนายความแล้วก็นายสนอเจริญพรซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเข้าร่วมฟังการสอบสวนแล้วก็แนะนำข้อกฎหมายระหว่างเจ้าพนักงานทำการสอบสวนปากคำนายปิยรัตน์ด้วยนะคะนี่ค่ะเป็นบรรยากาศแต่ก่อนทำการสอบสวนสอบปากคำนายปิยรัตน์ได้สอบถามชุดพนักงานสอบสวนด้วยนะคะว่าจะมีการกลั่นแกล้งออกหมายจับตนในคดี หนึ่ง ร้อยสิบสอง อีกหรือไม่
ค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็แจ้งค่ะว่าจะไม่มีการออกหมายจับ แต่หากพบความผิดอื่นอีก ก็สามารถแจ้งข้อหาเพิ่มตามกระบวนการสอบสวนได้เลย โดยนายปิยรัตน์เองนะคะยังได้ถามเรื่องการขอประกันตัวหลังสอบสวนเสร็จ ทางพนักงานก็ได้แจ้งให้เสนอขอเข้ามา ส่วนจะได้รับอนุญาตหรือไม่อยู่ในดุลพินิจของผู้บังคับบัญชา และคาดว่าการสอบสวนน่าจะเสร็จไม่ทันในวันนี้ ทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมสาเหตุที่นายปิยรัตน์ถูกพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาดำเนินคดี สืบเนื่องมาจากการจัดเวทีปราศัยเด็กพูดผู้ใหญ่ฟังของคณะอุบลปลดแอกที่หน้าศาลหลักเมืองอุบลราชธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา วันนั้นนะคะนอกจากนายปิยรัตน์แล้วนะคะได้ที่มาที่ได้มีการปราศัยโจมตีรัฐบาล ยังให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็หมิ่นพระบรมเดชานุภาพของในหลวงรัชกาลที่ สิบ อย่างมิบังควร จึงถูกพนักงานสอบสวนนะคะ รวบรวมหลักฐานขอศาลออกหมายจับ ร่วมกับเพนกวินนะคะ นายพริชชีวรักษ์ แกนนำคณะราษฎร หกสาม แล้วก็แกนนำในพื้นที่อีกสองคนค่ะ โดยแกนนำในพื้นที่ทั้งสองคนนะคะ ได้ถูกจับกุมดำเนินคดี และศาลจังหวัดอุบลราชธานีได้อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ระหว่างรอการสั่งฟ้อง ส่วนเพนกวินนะคะ พนักงานสอบสวนก็ได้เข้าแจ้งข้อหาแล้วก็อายัดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ระหว่างถูกควบคุมตัวที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งไปแล้ว จึงเหลือนายปิยรัตน์ค่ะที่ถูกควบคุมตัวมาดำเนินคดีในวันนี้คนเดียว โดยนายปิยรัตน์นะคะยังได้ถามค่ะถึงเรื่องการขอประกันตัวหลังสอบสวนเสร็จนะคะ ทางพนักงานก็ได้บอกนะคะ ย้ำอีกทีว่าได้แจ้งว่าให้เสนอเข้ามา ส่วนจะได้รับอนุญาตหรือไม่อย่างที่ย้ำไปนะคะ ก็อยู่ในดุลพินิจของผู้บังคับบัญชา ปรากฏว่าหลังสอบปากคำเสร็จ พนักงานสอบสวนไม่ให้ประกันนะคะ โดยจะควบคุมตัวไว้ที่สถานีอีกหนึ่งคืนค่ะ ก่อนให้ไปยื่นขอประกันตัวที่ศาลในวันพรุ่งนี้นะคะ
อืม
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณโตโต้นะคะ
ค่ะ ส่วนหนึ่งในแกนนำของกลุ่มคณะราษฎร หรือว่านายเพนกวินนายพริชชีวรักษ์นะคะ ก็โดนหมายเรียกไปสองข้อหาค่ะ แล้วก็มีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็พรบคอมนั่นเองนะคะ เป็นกรณีกระแสข่าวที่ระบุว่าเพนกวินแกนนำกลุ่มคณะราษฎรจะถูกดำเนินคดีเนื่องจากเข้าข่ายกระทำความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นั้นคือย้อนไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ประมาณสามทุ่มนะคะ พริชเนี่ยหรือว่าเพนกวินเขาโพสต์ภาพหมายเรียกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เนื่องจากว่าได้กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็พรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาคือเดือนหน้าก็คือวันที่หนึ่งนะคะ คือนายพริศเนี่ยเขาก็เขียนข้อความว่าหมายเรียกมาถึงบ้านผมแล้วครับสองข้อหามาตราหนึ่งร้อยสิบสองกับพรบคอมพิวเตอร์ถึงคนที่เป็นต้นคิดให้ใช้กฎหมายมาตรานี้ผมจะขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าก็ไม่ได้กลัวสักเท่าไหร่หรอกนะเพดานมันพังไปแล้วจะไม่มีอะไรครอบเราได้อีกนี่พอไปดู Facebook ล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้ของนายพริศเนี่ยก็มีการโพสต์ภาพนะคะเป็นหมายเรียก
ค่ะ อืม
ข้อหาหนึ่งร้อยสิบสองนี่แหละมาให้ผมแล้วอีกสองหมายจากการปราศัยในช่วงเดือนกันยายนคือวันที่สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบแล้วก็มีพฤศจิกายนก็คือวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาส่วนตัวผมไม่ห่วงอะไรห่วงแต่บ้านเมืองเราว่าจะเสื่อมลงไปอีกเพราะว่าการใช้กฎหมายนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
อืม
สรุปโดนสามครั้งนะ สามหมายเรียกนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะวันนี้เขาก็ไปร่วมชุมนุมด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ คุณผู้ชมคะ มาดูอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็เป็นเรื่องในไทยอ่ะ แต่ว่าเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ
ค่ะ เออ
โดยอามาลคูนีนะคะ ถ้าอ่านชื่อนี้อาจจะคุ้นๆนามสกุลนะคะก็คือภรรยาของดาราชื่อดังอย่างจอร์จคูนีนะคะออกมาแสดงความเห็นนะคะ
ค่ะ อืม
เกี่ยวกับเรื่องของไทยที่ใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ โดยบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการเอาผิดแกนนำม็อบด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะ ก็ได้มีการรายงานนะคะ โดยบอกว่ากลุ่มสิทธิมนุษยชนระดับนานาชาติหลายกลุ่ม ออกแถลงการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลไทยที่ใช้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาใช้กับแกนนำผู้ประท้วง รายงานก็ระบุนะคะว่าแหล่งข่าวจากเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่ามีผู้นำการประท้วงถูกหมายเรียก มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไปแล้ว สิบห้า คนหนึ่งในนั้นนะคะคืออามาลคูนีภรรยาของจอร์จคูนีนะคะ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นนะคะภรรยาของจอร์จคูนีเนี่ยก็เป็นทนายความด้านสิทธิมนุษยชนจากมูลนิธิคูนีเพื่อความยุติธรรม ระบุผ่านแถลงการณ์ค่ะว่าไม่สมควรที่จะมีใครต้องถูกจับกุมคุมขังเพราะการวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่รัฐหรือระบบของรัฐบาลและก็บอกว่ารัฐบาลไทยไม่ควรตอบโต้การประท้วงโดยสงบด้วยการใช้การดำเนินคดีปิดปากกวาดล้างผู้ชุมนุมประท้วงค่ะ แถลงการในครั้งนี้นะคะก็ระบุว่ามูลนิธิจับตาการตั้งข้อหาแกนนำการประท้วงในไทยหลายคนเช่นนายอานนท์นำพานายผลิตชีวรักษ์ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ถูกดำเนินคดีในข้อหายุยงปลุกปั่นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามูลนิธิคูนี่นะคะตั้งข้อสังเกตด้วยความกังวลว่าแกนนำหลายคนกำลังเผชิญข้อกล่าวหารุนแรงเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับการดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ท่ามกลางการเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยในช่วงเวลาที่มีการเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทยสำคัญอย่างยิ่งค่ะที่จะต้องมีการปกป้องสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นและก็การชุมนุมอย่างสงบสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นรวมไปถึงสิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะและการใช้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเป็นการละเมิดเสรีภาพที่เป็นแกนหลักดังกล่าวค่ะ แล้วก็จากการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้ใช้กฎหมายทุกมาตรากับผู้ประท้วง มูลนิธิคูนี่เรียกร้องให้รัฐบาลไทยยุติการดำเนินคดีกับนายอานนท์นำพา นายพริชชีวรักษ์ และแกนนำเคลื่อนไหวคนอื่นๆ รวมถึงยุติการใช้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ เพื่อลงโทษทางอาญาต่อกลุ่มผู้ชุมนุมที่เคลื่อนไหวเรียกร้องอย่างสันติ นอกจากนี้นะคะ สหพันธ์สากลเพื่อสิทธิมนุษยชน ก็มีการออกแถลงการณ์ค่ะถึงสถานการณ์การเมืองในไทยเช่นกัน โดยระบุว่ากฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพต้องไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินคดีกับแกนนำและผู้ชุมนุมสนับสนุนประชาธิปไตยค่ะ
อืมนี่ก็เป็นมีการพูดถึงมาจากต่างประเทศอะนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ